ในรัตติกาลที่เงียบงันฉันเดินผ่านโลกที่ไร้แสงไฟ ไม่เคยคิดรังแกใครแค่เฝ้ารักในทางที่เงียบสงบ เลือดในกายฉันไม่เคยไหลจากเธอไม่เคยพรากชีวิตจากใครเลย ความมืดนี้คือบ้านของฉันแต่มันกลับเป็นคำสาปที่หลีกไม่พ้น พวกเขาเรียกฉันว่าสูร้ายแต่หัวใจฉันมีเพียงรักและความหมายนักและตามฉันมาด้วยความแค้นแต่ฉันไม่ต้องการให้เลือดใครหลั่งอีกเลย
หนูได้ยินพวกเพื่อนๆ นินทาหนูที่หนูขี้โรค หนูได้ยินจริงๆนะ
เดี๋ยวมิโฮะไม่ได้มีใครพูดอะไรนะ น้องรัก เมื่อก่อนพี่ไม่เคยเข้าใจ จนมารู้ว่านั่นคือพลังพิเศษของเธอ พี่ไม่อยากให้เธอได้ยินอะไรแบบนั้นอีก ถึงให้อยู่ที่นี่ยังไงล่ะ <laughs> ผมหวังว่าแผนการของคุณจะเป็นไปตามที่คุณคิดนะครับ คุณเดน ครับ หวังว่าเราคงได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ <laughs> เอ้า ตุ๊กตานี่ มันมาจากไหนกัน เดี๋ยวสิ ของใครกันนะ ขวางทางเดินสุดๆ ฉันว่าในองค์กรฉันไม่มีใครเล่นตุ๊กตาโง่ๆแบบนี้แน่ อ้อให้ตายสิ ฉันรู้แล้วว่านี่คือพลังของใคร ออกมาได้แล้วโยโกจัง มาเถอะ พาเพื่อนเธอออกมาด้วยนะ หรือว่าจะให้ฉันไปหาด้วยตัวเอง โอ้โอ เราไม่ได้มีเวลามากนักในการเล่นซ่อนหาเป็นเด็กๆนะโยโกะจัง คุณมาจิน คุณรู้อยู่แล้วสินะ ว่าฉันอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ อืม ก็นะ ฉันก็รู้อยู่แล้ว ว่าคนอย่างโยโกะจัง คงไม่ยอมปล่อยให้แผนการฉันเป็นไปได้ด้วยดีแน่ แต่ฉันก็อยากฟังเหตุผลดีๆสักหน่อยนะ บอกอสุรีสีชาติเธอด้วย มันเสียมารยาทกับการเอาอาวุธมาจ่อแบบนี้ โอเค ฉันจะอธิบายก็ได้ แต่คุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำเอาไว้กับฉันก่อน <laughs> นี่คือเสน่ห์ของพวกเด็กสาว เวลาที่แข็งข้อต่อต้านขึ้นมาสินะ งั้นฉันคงจะต้องขอดูท่าทางของเธอไปก่อนแล้วล่ะ โยโกะจัง รู้ไหม ถ้าฉันตั้งใจจะจัดการเธอจริงๆ คงไม่ปล่อยให้เธอมาปากแจ๋วแบบนี้หรอก คุณจะพูดอะไร คำเตือนไงล่ะ ว่าฉันรู้ทุกอย่างที่เธอคิด และการซ่อนตัวแบบเมื่อกี้ มันไม่ฉลาดเลย บอกฉัน แผนการของคุณคืออะไร แล้วที่วางสายไปเมื่อกี้ คุณเรนหรือว่าใคร ฮะ ทั้งที่รู้ว่าใครเหนือกว่า เธอก็ยังกล้าทำแบบนี้ มนุษย์นี่น่ารำคาญจริงๆ อย่ามาเล่นลิ้นนะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน อุตา มีคงมีขู่ พัฒนาขึ้นเยอะเลย ลูกน้องที่แสนน่ารักของฉันในอดีต ในฐานะที่เธออุตส่าห์ลดดาบลงให้คืบหนึ่ง ฉันจะบอกก็แล้วกัน มันเป็นเรื่องที่คุณเรนเขาวางแผนเอาไว้เกี่ยวกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ชำระแค้นน่ะ ลูกชายเขาก็เป็นคนใกล้ตัวเธอนี่ อ่า พาลิสคุงนั่นเอง ยิ่งพูดผมยิ่งอยากเจอ อะไรนะ ห้ามแตะต้องเขา ฉันไม่มีทางให้อภัยแน่ แม้แม้ดูเธอเป็นห่วงเพื่อนชายคนนี้จังเลยนะ คิดว่าคำขู่แค่นี้จะหยุดฉันได้เหรอ ยิ่งคุณเรนมาขอยืมตัวยูกิไปแบบนี้ อะไรนะ ยูกิเหรอ อาวุธในร่างมนุษย์นั่นน่ะนะ เดี๋ยว พาลิส มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย การที่สัญชาตญาณแวมไพร์ของลูกกลับมา ก็แสดงว่าสร้อยเสียหาย ประเด็นคือ ลูกจำได้ไหม ว่าลูกออกล่าใครไปบ้าง ระหว่างสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ผม อ้าว มาแล้วเหรอจ๊ะ เมดที่จ้างมาทำความสะอาดนั่นเอง พาลิส เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะลูก เอ๊ะเดี๋ยว คุณเมด นั่นคุณซ่อนอะไรเอาไว้ในกระโปรง ไม่คิดว่าจะรู้ตัวเร็วขนาดนี้นะคะ ไอริส พีทคุณเข้ามาบังทำไม นี่เธอเป็นใคร ต้องการอะไร อ้ายเป็นคำสั่งของบอส คุณเรนนะคะ ให้มาควบคุมตัวคุณทั้งสองคนไป ช่วยไปแต่โดยดีด้วยนะคะ บ้าน่ะ นี่เขายัง เขาต้องการอะไร ต้องการให้ไปพบค่ะ นี่เป็นคำสั่ง แล้วฉันก็ไม่มีทางเลือกซะด้วย สัญชาตญาณแวมไพร์เมื่อได้กลิ่นเลือดสินะคะ แต่ช่วยหยุดมันไว้แค่นั้น ก่อนที่กระสุนนัดนี้จะเจาะแผ่นหลังสามีคุณอีกจะได้ไหมล่ะคะ อะไอริส ผมผมขอโทษ คุณพ่อ พีท ไม่ไม่พีทฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเราต้องมาตายแบบนี้แน่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณไอริส ถ้าไม่อยากให้ฉันส่งเจ้าชายที่แสนอ่อนโยนของคุณไปลงนรก ก็ช่วยทำตามคำสั่งเถอะค่ะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะลามไปถึงพาริส หรือว่าอิงลิส ลูกสาวคุณได้นะคะ ฉันยอมแล้ว พาริส ลูกอยู่นี่นะ รอน้อง คุณแม่
ฉันรู้ฉันเห็นแน่นอน เพราะว่าฉันสามารถใช้พลังเปิดประตูมิติได้ แต่ว่านี่ไม่ใช่ที่ที่พวกเธอควรจะมาอยู่ แล้วก็นำเพื่อนมาด้วยแบบนี้หรอกนะ
ไม่ต้องห่วง คุณโทโมระอาสึนะ ฉันสมัครใจจะมาช่วยเพื่อนฉันเอง
กรุณาเถอะค่ะ คุณหนูมาเฟีย หากเกิดอะไรขึ้น ฉันจะรับผิดชอบเอง
ไอริส ยังไม่เข้าใจอีกหรือไงว่าที่ฉันทำก็เพื่อเอาคืน ฉันไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว
พีทคะทำใจดีๆไว้นะ
ฉันไม่หายไปง่ายๆหรอก มันเป็นแค่การเริ่มต้นใหม่ จะไม่มีใครหลีกหนีไปจากตรงนี้ได้ ไอ้เจ้าหมอนี่ก็เป็นแค่ตัวแปรในเกมของฉัน ช่วยไม่ได้นะพีท เอาล่ะยีเด็กน้อย ถึงเวลาต้องยืมพลังของเธอแล้ว
ไม่ หนูไม่ทำ
ว่าแล้ว งั้นไม่ว่าอะไรที่เธอกลัว ฉันจะทำให้มันเป็นฝันร้ายของเธอไม่รู้ลืมเลย
อะไอริส
หนู หนูขอโทษ
กระสุนเลือด พลังพิเศษ
ให้ตายเหอะ เมื่อกี้จะโดนหัวแกอยู่แล้ว จะหลบทำไมอะ โยโกะเล่นมันเลย เดี๋ยวทางด้านตุ๊กตาผีพวกเนี้ย ฉันจัดการต่อให้
คุณเรน เคยมีคนบอกคุณหรือยัง ว่าคุณมันเลว
ยูกิ จัดการมันทั้งสองคนเลย
ค่ะ บอส
นางเด็กทรพีนี่แกกล้าดียังไง
นี่ คุณปล่อยเด็กคนนั้นนะ ตำรวจเข้ามาแสได้ยังไง บอสคะ น่าจะมากันหลายคน เราต้องถอยทัพก่อน เราจะเสียเปรียบค่ะ